นี่ เจอกบเท้าบาดนี่พี่น้องเจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว หมุนเมื่อกบเขาคอยถึกแต่ละบอล กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนมาใส่เบ็ดกบพี่น้องมื้อนี้ข้อยใส่ไปแล้วหลายเติบแต่ข้อยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยมา ลุ้นนำกันอีกใส่ในไหนาสิมันบ่เดือนคือเก่าพี่น้อง นี่ เบ็ดก็ใส่อยากหมดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยข้อยเลาะมานี่ ตามข้างคันนามานี่ เบิ่งกกอัน โอ้ยสมังงามแท้พี่น้องกรีดเขาข้อยซื้อเด้นี่ เด้ข้อยสิใส่วางนี่ มันสิหมดแล้วบ่จักพี่น้องเขามาใส่มื้อน่ะ นี่แหละให้นี่แหละข้อยใส่มันมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ ฉันก็เอา นี่ แรงมันมามันก็สวบเต็บ เสียบอีกลังนึงก็ นี่ เบิ่งดูแต่ละหม่องพี่น้อง มันโหกอีหลี นี่แหละ หม่องมันสิถือกบเฒ่า เป็นตามานี่เด้อพี่น้องเอ้ย ถึงแน่นอนเขาว่านี่ เบิ่งเลาะเบิ่งแถวนี้ มันยังมีน้ำอยู่บ่ ใส่ไปใส่มาก็บ่หมดซ้ำพี่น้องเบ็ดนี่ มันบ่มีน้ำใส่พี่น้องดิโอ้เบ็ดเรือหลายเติบเด้อเที่ยวนี้ น้ำมันก็เริ่มขอนแล้วแหละพี่น้อง นี่มาใส่อันให้แคมเถียงนี่คือเก่าพี่น้อง จักหน่อยค่อยสิพามาเลาะยามให้มันมืดก่อน ไปเมื่อพี่น้องเมื่อบาดนี้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคน มา มายามพี่น้องเมื่อคืนนี่ข้อยบ่ได้พามาเพราะว่า <laughs> ใส่แล้วแล้วก็มันยากเวียกพี่น้องเอ้ย บ่ได้มายาม อืมบ่ถึกเด้อล้างแรงแหกมา บ่มีกบบ่คือว่ามันไปจั่งใดพี่น้อง คือมิดเอ้าบ่ร้อนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่คือบ่ร้อนบ่มีกบบ่วะใส่เบ็ดข่อยใส่อยู่ในป่าเขาโอ้ยถือเขียนโม่นี่โอ้มีแต่หอยหนูแทนอืมหอยจันทอนก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยมันรอหากินบ่ถือไปไปมองไหมเขาค่อยกำลังถอกแทนเด้ถือแล้วนะโอ้บ่ได้มายามคืนนี้พี่น้องล้างมันหลุดไปก็มีไปปิ้งนี่ล้างนี่ก็ถือแล้วโอ้เสียดายเมื่อคืนนี้เขาบ่ได้มายามพี่น้องพูดล้างผมก็ถือแล้วพูดมันหลุดไปหลายหลังเห็นเบ็ดเกี่ยวน้องเน่นเดี๋ยวเอาเบ็ดไว้ก่อนนี่อยู่ในนี้มันจะมีกบหลายพี่น้องผู้ผู้ล้างหนึ่งผู้ถือแล้วผู้มันอยู่ข้างให้หน้าข่อยเอาล้างไปมีแต่มันหลุดเบิ่งเลยนี่เบ็ดตัวนั้นจังหมดพี่น้องเอ้ยหือหยังบาดนี้กอแข็งไว้ก็มีมันหลุดจากอันนั้นมันกอแข็งไว้นี่กอขาไว้พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เด้ถึกแล้วเอาใส่สองหลังเลยถึกมาสองตัวพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ตัวหนึ่งนี่แล้วก็นี่ตัวหนึ่งนี่เออขอยใส่สามหลังถึกสองถึกสองพี่น้องถึกสองนี่ตัวกบโอ้โอ้ขึ้นแน่นแล้ว พอดีปิ้ง เสียดายบ่ได้มายามคืนนี้พี่น้อง โอ้ยก็มาแน่นแท้ๆ ถ้ามายามคืนนี้สิได้หลายอยู่นี่ กบมันหลายอยู่ว่าง เดี๋ยวค่อยใส่มื้อหน้าก็ค่อยสิมายาม มาเบิ่งอยู่ไร่นานี่พี่น้องมันสิถืกบ่ หกก็หกแท้หกว่า น้ำหมอกคือลงแห้งแท้ ใส่เบ็ดเขา บ่คือสิถืกแท้เด้ ฮะบ่ถืกอีหลี มันหลุดไปเด้นี่ โอ้ยลางนี่ก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องป๊า เจอกบเท้าบาดนี่ โอ้หมุนวัดกบเขาข่อย นี่ เจอกบเท้าบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยหลุดไปซะแล้วเนาะ พุ่นน่ะ ตัวเอฟเลยตัวนี้ เบิ่งล้างใหม่ ใส่ละ เป็ดข่อยใส่ อืม ล้างนี่ก็หลุดไปเด้พี่น้องอันนี้เบิ่งดูนี่ พุ่น เกี่ยวกับเขาโอ้ยเบิ่งเบ็ดข่อย พุ่นน่ะใส่จังเข้ามานี่ กบใหญ่เด้นี่พี่น้องโอ้เสียดายเด้ หลุดไปจ่อย นี่เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว นี่ โอ้ยอยากหลุดแล้วได้นี่ ยังน้อยเดียวนึง ไปเบิ่งล้างใหม่ <laughs> ล้างนี่บ่ถือ มีแต่หมอยเลย มาเบิ่งล้างนี่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ย มันหลุดไปแล้วนี่ เบิ่งดู นี่พวกเจ้าว่า อิหยังอันนี้ กบใหญ่เด้นี่ เบ็ดข่อยขาดบ่จักใช้หมากเบ็ด คือบ่เห็นหมากเบ็ด บ่ว่าที่มันขาด กบใหญ่เด้พี่น้องอันนี้ ใช้หมากเบ็ด เบิ่ง เบ็ดขาดพี่น้องเอ้ย นี่ สายขาดบ่มีหอนหมากเบ็ด มาเบิ่งอยู่นี่ ฮะบ่ถือหลัง อยู่ไสมา เบ็ดข่อย เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว โอ้ยกบเฒ่ากบเฒ่า นี่เห็นบ่ หมุนเมิดกบเข่าข่อยถึกแต่ละบอน โพด อืม โอ้ย เดี๋ยวกบเข่าเข้ามานะปลด นี่ เห็นบ่ เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ย ได้ปิ้งเลยตัวนี้ บอลมันถือมันก็ถือดีเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ เจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง เอา คือไม่ดิ้นเลยติดเอา เอา โอ้ย พอดีปิ้งพี่น้องตัวนี้ สามตัว เอาล่างนี่บ่ถือ บ่ร้อนอีก นี่ บ่ถือกับบ่ร้อนอีกเด้ ล่างนี่กับโอ้โอ้ยคือหกทีเดียวพี่น้อง ผุนล่างทางหน้า ล่างทางหน้าเพิ่นถึกแล้ว เบิ่งมองไปค่อย หกแท้หกว่า นี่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  นี่ โอ้ย โดดไปซะแล้วเนาะนี่จับเอาตัวกบก่อน นี่ <laughs> หลุดอีหลี ดึงแป๊ดออกโลดโอ้ยเกือบมันไปพี่น้องเอ้ย ปาไว้ในก้อนเบ็ด เดี๋ยวมาเอามัน อยู่ไสก็ สิบ่เห็นฮอดเบ็ดเด้นี่มันหก พี่เบ็ดข้อย บ่ถือ มาพี่น้องเบิ่งผลงานบัดนี้ เบิ่งผลงานก่อนเด้อโอ้ยปลาคอหน่อย บ่ได้เอาออกแต่โดนนะ โอ้ถ้าคอยพยายามขึ้นแห่งสิได้หลายกว่านี้เด้อพี่น้อง นี่โตเอฟเลย โอ้ย นี่ โอ้ปิ้งกินแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยเซตอันคลิปอัน <laughs> ต้มกบกินก่อนพี่น้อง ใส่มังกรก็ว่าเซตคลิปบ่ได้เฮ็ด สามตัวแล้ว สี่ หาหากินน้ำให้น้ำหน้าเขาเองเลยพี่น้องเอ้ย หกโอ้ยโอ้ย เจ็ด แปด เก้า สิบตัว นี่ สิบเอ็ด มานี่ด้วยเนาะ สิบสอง ขนาดไม่ได้ไปยำกลางคืนนี่นี่ สิบ สาม อันนี้เขียนหมดสองตัว